เอเมอร์สัน เปเรร่ากุนซือทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ให้สัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขัน ที่ทีมชาติไทยแพ้กับทีมชาติญี่ปุ่น ศูนย์ประตูต่อ สาม ว่า เรารู้ตั้งแต่ก่อนเกมแล้วว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ยาก เพราะญี่ปุ่นเป็นทีมที่ดีมาก สิบห้า นาทีแรกญี่ปุ่นเหมือนเล่นแบบ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ทีมของเราไม่สามารถเล่นในสปีดเดียวกับเขาได้ และก็มาได้ประตู แต่หลังจากนั้นเราก็เริ่มเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ และพัฒนาเรื่องการบิวอัพเกม เราสามารถเอาชนะในลายบอลต่างๆได้มากขึ้น แต่ญี่ปุ่นมีคุณภาพสูงมันยากมากในการเจอกับพวกเขา ผมคิดว่าถ้าทีมของเรามีความมั่นใจมากกว่านี้ เกมต่อไปเราจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่านี้ จุดอ่อนของเราในเกมนี้ ผมคิดว่าใน สิบห้า นาทีแรกเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องคิดถึงช่วงหลัง สิบห้า นาทีแรกไป และนำไปใช้ในเกมต่อไป สำหรับเกมต่อไปที่เราจะเจอกับเกาหลีใต้ เรามีโอกาสได้เจอกับพวกเขามาแล้วเมื่อ หก เดือนก่อน และเราก็แพ้พวกเขาไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากความผิดพลาดของเรา เราต้องมีสมาธิเต็มร้อย และห้ามมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในลักษณะนี้ แน่นอนเกาหลีใต้เป็นทีมที่ดีไม่ต่างจากญี่ปุ่น สไตล์การเล่นคล้ายคลึงกันมีสปีดบอลค่อนข้างดีความเข้มข้น เพราะฉะนั้นเราต้องห้ามก่อความผิดพลาดเด็ดขาด